สวัสดีครับพี่น้องนะครับ วันนี้มาแต่หาหมอครับพี่น้องนะครับ ไปตัดไหมมานะครับ ไปตัดไหมมานะครับ ก็แวะมาโดมมาเบิ่งโดมว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังกันครับ เริ่มรื้อเวทีกันแล้วครับ พาพี่น้องเบิ่งครับ เวทีเราก็เริ่มรื้อกันแล้วนะครับ เพราะว่าเฮาสิเดินทางไป กทม. โอ้ย เด็กกอพี่น้อง เริ่มเก็บเวทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งแนวใดเนี่ย สวัสดีครับ โอ้ย สวัสดีพี่น้อง ทีมงานคอนบอกคอนวอยเฮาสู่ผู้สู่คนครับ นะ
กำลังเก็บฉากครับ
เป็นแนวใด
อยากชวนจัดรายการนี่แหล้ว
จัดรายการเวลาบ่
แมวบ้า
แมวบ้า เดี๋ยวมื้อแลงมาพาจัด
แม่น นี่กำลังนี่ครับ กำลังเอาฉากลง เดี๋ยวจะลง
เอาฉากลงเลยติ ครับ เอาสิเอาเวทีลงว่าซั่นมื้อแลง
บ่ การโซเลกันอยู่ มีตอนนี้มีห้าคนหกคนนะ กำลังคิดว่ายังไงเนาะ
แกะลงเพื่อที่สิไปกรุงเทพฯเนาะ
แม่น มีบอสมาพอดี
ฮะ
พอดีไปหาบอสมาเมื่อกี้
เอาบัดทีนี้ไปกรุงเทพฯเฮาสิมีจักคนบัด
ไอ้หน่วยอะ กับเพิ่นหาอยู่เนาะ คนไปกรุงเทพฯตอนนี้เพิ่นหาอยู่เนาะ
โอ้ หาคอนวอยอยู่ โอ้ ครับ กะลำก่อนเนาะ ตั้งเวทีนำก้น บอสมาเบิ่งงานแล้วพี่น้องนะครับ บอสสวัสดีครับผม
โอ้ย ก็ดีตัวนั่นน่ะ
หมายถึงว่าไฟเวทีน่ะ แม่น โอ้ คืออยู่ครับ
คืออยู่
คือตัวเนาะ คือจะได้ก็ต้องแก้ปัญหาซอย แดนเซอร์เฮานี่แม่นบ่ครับ
แม่นๆ โอ้ เนี่ย
ก็ว่ากันไป ผู้ใดเฮ็ดได้อันใดก็บวกลบกันไป ต้องได้พลังขึ้นมาก่อน
เนี่ย เอาแดนเซอร์มาตั้งเวทีซอยก็สิบ่เกิดคู่รักขึ้นอีกบ่บัด
<laughs>
ฮะ
ทางนี้มีคู่แล้วเด้อคุณแล้ว แบ่งแล้ว
บ่ แบ่งใด
แบ่งดำ
แบ่งดำเฮานี่บ่ คือว่าแบ่งดำแบ่งยาว
เดี๋ยวถ้ามันปูนมันยังมึงเป็นดีเด้อ ครับ ระวัง ครับ แต่ว่าผมเอาไปใส่หมู่บัดนี้นะ ไว้ใส่สุดท้ายบัดนั้นนะ แต่ว่าอันทุกอย่างผมงุ่มหน้าเข้าหากันหมด บ่เป็นหยังครับ งุ่มหน้าเข้าหากันหมด
บัดเดียวไล่นี่มันเข้าเดียวมันสิไล่กระจกเนาะ ครับ เอาไปหมดทุกอย่าง ไปฮอดคือ
จากงานพี่น้องนะครับ
แต่ว่าคันคนบ่หลายเนี่ย ตัวนี้สิเสียชั่วโมง เสียเวลาไป
2 ชั่วโมง ฮู้จักแล้ว ฮู้จักแล้ว เดี๋ยว
ตามจริงนะ
เวทีมันก็เนาะพี่น้องนะครับ
สลิงไม่ใช้อยู่แล้วแต่ว่า
เวทีครับพี่น้องนะครับวางแผนนะครับวางแผนแล้วนะครับ
หมอลำนี้หมอลำมันมา
อันนี้เขามีสามหลังด้วย
เฮ็ดหยังนี่
เมน
คือห่านติ
เรือเนาะ ยังอีปอดทำมาว่ายังไง ปอดทำมาอยู่เช็ดแตกต้องคัดมาแสดงว่ามันไหวไหม เด็กเสื้อเฮานี่แหละ เพื่อนบอกกันกับ
โอ้ เดี๋ยวมาเห็นเวทีเนี่ย
แมน
เขาก็ขึ้นได้วันนี้วางตั้งอยู่สนามมาเปิด
ก็เป็นเขาด้วยว่าเป็นดิ
แม่นครับ
เลี้ยวย้อนเขา
ตอนเปิดวงกันบ่
เขาขึ้นได้ฮอดสั้นหาสั้นผมนี่ว่าสั้นผมขึ้นบ่ได้ผมขึ้นได้ฮอดสั้นสี่นึงผมตัวใหญ่
บอสเฮามาแก้ไขสถานการณ์แล้วพี่น้อง
แต่ว่า
เราจะเดินทางลงกรุงเทพมหานคร
เดี๋ยวประกาศอีกก่อน เอาอยู่ก่อน
หาคอนวอยประกาศหาคอนวอยครับพี่น้องนะครับ
เนี่ย ผมได้กินเขาแล้วกินเขาแล้วกัน เขาหาดอก ได้
นะ เราลองมวนกับต้นฉบับเลย
กลายเป็น
เราเองลองเองมวนเป็นหนา
มือเจ้าไปดี
เอามันบ่แม่นนะ มันยิ่งร้องมันยิ่งได้ทำนองมันยิ่งได้นี่เขาว่ามัน
มันสิเข้า
แม่นแม่น
ระหว่าง
เพราะว่าตอนคือกันกับหมอลำหัดใหม่ว่าสิเทิงคำนึงจังหวะเทิงคำนึงทำนองจังซี่น่ะมาที่นี่มันเข้าสมองแล้วแหม
มันกับฟ้าวๆเนาะ
ครับ มาที่นี่มันเข้าเนื้อมันเข้าแน่
ผมมาฟังสดๆม่วนกว่า ฟังอันนี้ฟังเล่นสดๆ มันได้ชัวร์กัน
ฟิวนี่ในหอเจ้าสิเป็นตะโกนเนาะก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 ะมันก็บ่ได้มันต้อง
บิว
อยู่ในเสียง
ฟิวเราเพื่อต่างกันกับฟังน้ำ
สนามนี้มัน
เออ
ใจน้ำมันสิมันได้นะอยู่ในห้องอัดเจ้าสิไปห้องกะกะมันก็บ่ได้เด้
ไปกรุงเทพกระตาไปด้วยกระตาไปใส่เงินเลย ต้องสดๆ
เออสิ
คิดว่าแพ้คำเขาสิหลายบ่แบบว่าตั้งใจมาฟังเพลงนี้
แม่นครับตั้งแต่ขึ้นไปยังขึ้นจบแบบเท่ๆเลย
เออ
ไป คันเอาไป
ไปครับ
คนระดับโลกเลยครับนี่
โลกยังครับ
คือเพลงดังระดับโลกแล้วคนเดียวก็คือโกงก็คือโกงระดับโลกอีกเลยนี่
คือว่าห่างจัน
เพื่อตัวให้กำลังใจเฮาหรือตัว
บอเมนกับอันนี้คือความดังระดับโลกไง
เออ
ผู้ใดก็ออกข่าวทุกช่องจ้างเขาเท่าใดก็ไปออกให้
อันนี้บ่ได้จ้างเนี่ย บ่ถึงเนี่ย
ดีเด้
อันนี้
โซเชียลทุกอันไปแชร์แบบเฮ็ดจังได๋เพลงดังปานใดเขาก็บ่แชร์พักปานนี้ออกพักปานนี้เด้
เออ
นักร้องก็บอกไป cover
นักร้อง
นักร้องดังเขาบอกไป cover บัดนี้
มุกกลับแล้วคิดบวกคิดบวก
แม่นเออคิดบวกแม่นอยู่เอาคิดบวก
เออให้กำลังใจดี
ระดับโลกระดับโลก
เฮ้ยมึงพูดถึงว่าเพื่อน ยอดนายเจ๋ง
ขอคลิประดับโลก
เออคิดระดับโลก
ระดับโลกสิ
เออเอา
โชคดีเด้เฮาได้ใกล้ชิดซุปตาร์เด้
เออ
โชคดีเด้
สุดยอดเลย
ทำได้ทำนึงว่าได้ใกล้ชิดขนาดนี้
สุดยอดเลยแหละ
นี่เลยครับ
อีหลีเนี่ยหมู่เขาเห็นแต่
ผมคิดว่ามันสิดังปานนี้
หมู่เขาเห็นแต่อยู่ใน YouTube เนาะ
เนาะเห็นแต่อยู่จังสารศิลป์
เออ
จังกระต่ายจังสิบ่ได้ใกล้ปานนี้นะ
เออ
มีดีเด้อันนี้ถือว่าได้ใกล้ชิดเด้
ย่างมาบอกมาคุยนำลูกน้องเนาะ
ฮะ
ย่างมาบอกมาเล่นมาคุยนำลูกน้อง
แม่น
ถือว่าความเป็นกันเอง
แม่นแม่นแม่น
ความเป็นกันเองของลูกพี่เรา เอาละเตรียมมาหน่อย จบแบบเท่ๆหน่อย เป็นเพลงหัวหน้าเด้ถ้าร้องไม่ได้เพื่อนให้ออกได้ต่อไปทุกคนต้องร้อง
ครับ ออกออก
ฮะออกก็ออก เอาจักหน่อยจบแบบเท่ๆหน่อย
ลงมันเป็น
ไม่ได้เลยบ่
เนี่ย
ไม่
เขาจะกิน
ผมไม่ใช่
จบแบบเท่ๆเนี่ย
ดารานักร้องครับ
ผมเป็นอะไร
เป็นชาวนาธรรมดาครับ
เป็นชาวนาธรรมดา เป็นนักร้องไม่ได้ใช่ไหม
จบแบบเท่ๆหน่อย
เออ
จบแบบเท่ๆฟันที่เขาเขียนอยู่ใน
ใหญ่เลยติดจบแบบเท่ๆเนี่ยเนาะเสียกันไว้
เสียคอนวอยบ่เออเสียคอนวอยเดี๋ยวอยู่จะเอาขึ้นห้านถมที่จบไว้โพ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเขายังเดินอีกไกลอยู่
บอกสาวน้อยใส่ครั้งนึง
แม่นครับ
จบแบบเท่ๆเลยอันนี้มันเป็นลำเพิดเต้เสด็จกับสาวน้อยเห็นปะหน้าก็หลัง
สาวน้อยทั้งหน้าได้จบแบบนี้
โอ้ยเฮ็ดอีโอ้ยก็เฮ็ดแบบใหม่ตัวเนาะอันนี้ก็เป็นของรถแห่เนาะ
อันนี้รถแห่ป่ะนี่
แม่น
เต้เสด็จน้อยน้อยนึง
น้อยอยู่
อันนี้เป็นของรถแห่
ตัวใหญ่ๆเด้อตัวใหญ่ๆไหมเนี่ยเอาตัวใหญ่ๆไหม
จบแบบเท่ๆก็เอาออกมาอีกแบบหนึงตัว
แขนยาวหรือแขนสั้นครับแขนยาวหรือแขนสั้น
เหนียวหลาเรียก
แขนยาวคือ
ไม่ได้แขนยาว
เออไว้
เนี่ยตัวซ้ำเนี่ยซ้ำสาวน้อยข้างหลัง
เดี๋ยวเลย
ไม่อยากให้เสียอันเสียสร้างเหรอ สีแดงเลยนะกินบ้างหมูกัดก็สิเป็น
ดูงานเบิ่งงานครับพี่น้องนะครับบอสโจเราลงมาดู อันนี้เฮ็ดหยังนี่มื้อนี้
กำลังอัพรูปเบื้องหลังครับผมจบแบบเท่ๆของเวอร์ชันในเกมครับ
เบื้อง
แม่ง
ครับ
เอาที่ละ26 27 28
26 27 28
สามมื้อเท่าไหร่ก็บอส 149 เนาะ
9 บาททุกมื้อละ50 บาท
149 บาท
ขอกำลังแรงที่แรงใจน้ำพี่น้ำน้องเขานั่นล่ะ
149
เมืองแย่งครับ <coughs> เมืองแย่งในสภาวะแบบนี้ครับต้องการกำลังใจ 149 บาทครับ มื้อละ50 บาท
ลงกรุงเทพ 26 27 28
ครับ
ครับ
ฝากพี่น้องแชร์ต้นฉบับอีกนะครับ ตอนนี้สิเข้า2,700,000นะครับ อยากฉลองอยู่คือที่ฉลองอีก 10 ล้านวิว เพราะว่า 10 ล้านวิวในยุคนี้ซ้ำ100 ล้านวิวนี่
โอ้สุดยอดแล้วครับ
YouTube มันปรับใหม่ไงมึงแต่คน cover เลยแต่ว่ายอดวิวซ้ำนี่ไม่เข้าใจปะ
แม่น
เพราะว่าเขาปรับ YouTube เขาปรับใหม่ครับ คือยอดวิวนี่มันเขาให้หน่อยลงกว่าเก่า
ครับ
ครับ แต่ว่าขอบคุณทุกชมทุกแชร์ทุกเชียร์ทุกกำลังใจพี่น้องครับจบแบบเท่ๆของหนุ่มโจยมนินครับ หลังจากนั้นพี่น้องมักผู้ใดฟังน้ำเสียงผู้ใดลีลากันร้องผู้ใดก็ตามสบายใจท่านเลยเขาก็ถือว่าไม่เก็บลิขสิทธิ์เราไม่เคลมหลังบ้าน YouTube ถือว่าพี่น้องโอ้สุดยอดมนต์ซื้อน้ำกัน
นะครับ เจอกันครับ 26 26 27 28 ครับพี่น้อง บัตรเหมาเหมาเลยพี่น้องนะครับ3คืน149 บาทนะครับตกมือละ50 บาท มือสุดท้ายบ่ฮอดจอยพี่น้องนะครับกำลังใจกันครับนะครับกติกาเดิมเนาะบอลเนาะโอนเงินเข้าที่บัญชีบอสคือเก่านะครับ ตอนนี้ก็ เตรียมเรืองานครับ เรือเวทีนะครับ24เฮาก็สิเดินทางกันแล้วนะครับ เอาล่ะพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวจังบอกกันคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับก็อย่าลืมพี่น้องนะครับ วันที่ 26 27 28 นี้นะครับสาวน้อยนะครับ ลงกรุงเทพนะครับทั่วกรุงเทพนะครับ พี่น้องก็ชมท่าผ่านทางออนไลน์นะครับบัตรราคา 149 บาทนะครับเหมาเลยนะครับ3คืนนะครับ149 บาทเบิ่งได้3มื้อเลยนะครับเพราะว่าแต่ว่าจริงๆเขาก็ลงวันที่25แล้วครับแต่ว่าทีมไล่เพิ่นบ่พร้อมเนาะนะครับทีมไล่เพิ่นที่เริ่มไล่วันที่ 26พ้อกันกรุงเทพครับพี่น้องนะครับพ้อกันกรุงเทพนะครับฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องพ้อกันคลิปต่อไปขอบคุณหลายๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ